各位长者弟兄姐妹们早安。สวัสดีท่านผู้อาวุโสและพี่น้องที่รักทุกท่าน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่เราทั้งสองคน มีโอกาสได้มาถวายบทเพลงเพื่อสรรเสริญพระเจ้า และเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องและหนุนใจทุกๆท่านนะคะ บทเพลงนี้ชื่อว่าเสียงฉีหนีคิดถึงพระองค์ บทเพลงนี้ได้กล่าวไว้ว่า ทุกครั้งที่ท่านรู้สึกเหน็ดเหนื่อย ท้อแท้และหมดกำลังใจในการเผชิญกับปัญหาความทุกข์ยากต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ขอให้ท่านคิดถึงพระองค์ พระองค์ทรงช่วยได้อย่างแน่นอน และพระองค์จะทรงนำท่านให้ก้าวผ่านความทุกข์ยากนั้นไปได้ สำหรับประสบการณ์ส่วนตัวชีวิตของข้าพเจ้า ความทุกข์ใจที่แตกสลายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตนั่นก็คือ การสูญเสียลูกชายคนเล็กไป คือน้องหมิงหมิง ตลอด เก้า เดือนเต็มที่โรงพยาบาลจุฬาที่ดูแลลูกอยู่ทุกๆวัน ต้องขอเรียนตรงๆเลยว่า แทบไม่มีวันไหนที่ไม่ร้องไห้ และเช่นเดียวกัน ก็ไม่มีวันไหนเลยที่ไม่คิดถึงพระองค์ เพราะทุกครั้งที่คิดถึงพระองค์ ข้าพเจ้าสัมผัสได้ว่า มีพระหัตถ์คู่หนึ่ง ที่เต็มด้วยความรักและความอบอุ่น คอยโอบกอด และอุ้มชูข้าพเจ้าและครอบครัว พระเจ้าช่วยให้สามารถเผชิญและก้าวผ่านความทุกข์ใจที่ยิ่งใหญ่ครั้งนั้นไปได้ และเราครอบครัวก็เชื่อมั่นในพระองค์เสมอ พี่น้องที่รักทุกท่านคะในเช้าวันนี้ หากท่านกำลังเผชิญกับความทุกข์ทางกาย ด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ หรือความทุกข์ทางใจที่ต้องแบกภาระปัญหาหนักต่างๆที่เข้ามาในชีวิต หรือแม้กระทั่งการสูญเสียบุคคลผู้เป็นที่รักไป ขอให้ท่านคิดถึงพระองค์ลำดับแรก พระองค์ช่วยได้ค่ะ พระองค์จะทรงนำท่านให้ก้าวผ่านทุกๆสถานการณ์ที่ยากลำบากในชีวิตของท่านไปได้ จนท่านมั่นใจและสามารถกล่าวได้ว่า ยังจะมีความทุกข์ยากลำบากใดอีกหรือ ที่ไม่สามารถก้าวผ่านไปได้เมื่อคิดถึงพระองค์ เสี่ยงฉีหนีขอเรานมัสการด้วยกันนะคะ
心情低落的时候，想起你的温柔，你那看不见的手安慰我。风风雨雨的天空，盼望看见彩虹，是你你恩典的承诺。每当想起你，想起你会帮助我，还有什么困难不能度过？想起你，我的心不再忧愁，生命在路有你陪我。心情起起又落落，好像潮起潮落。你的慈爱总是不能淹没。听你慈声对我说，一生不离开我，给我恩典的承诺。每当想起你，想起你会帮助我，还有什么困难不能度过？想起你，我的心不再忧愁，生命在路有你陪我。心情低落的时候，想起你的温柔，你那看不见的手安慰我。风风雨雨的天空，盼望看见彩虹，是你恩典的承诺。每当想起你，想起你会帮助我，还有什么困难不能度过？想起你，我的心不再忧愁，生命在路有你陪我。生命想起你，想起你会帮助我，还有什么困难不能度过？想起你，我的心不再忧愁，生命在路有你陪我，生命在路有你陪我，生命在路有你陪我。
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ